มันหายไปไหนเนี่ย
ลูกแก้วหายไปไหนเนี่ย เมื่อเช้ายังอยู่ในนี้อยู่เลย เฮ้ยหายอีกแล้ว
เยอะหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยพวกนายเห็นไหม
ลูกแก้วเราก็หายเหมือนกันนะ เฮ้ย ช่วงนี้ทำไมของหายเยอะจัง
ทำไมช่วงนี้ของในโรงเรียนเราหายบ่อยจัง เราจะทำยังไงกันดี
เราไปสืบกันดีไหม สืบยังไงกันดี
หาทั้งวันแล้วไม่เจออะไรเลย
เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เจอโจรเหรอ
เจอขยะ
เฮ้ยนึกว่าเจอโจร ใครมาทิ้งขยะเรี่ยราดเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บเองก็ได้เรามีจิตสาธารณะ
ตอนนี้ไม่มีเลยเราไปหาเบาะแสที่โรงอาหารดีกว่า
เธอไปกันก่อนเลยเราไปเข้าห้องน้ำก่อนเราปวดท้องพอดี
เข้าห้องน้ำอะไรตอนนี้น่าสงสัยจังพวกเธอสงสัยกันไหม
สงสัย
ช่วงนี้โรงเรียนเราของหายบ่อยเนาะเขาว่ามีคนขโมยไป
คนที่ขโมยไปอ่ะ มันก็คือ
แล้วเรามีหลักฐานเหรอถึงไปบอกว่าเขาเป็นขโมย
ก็มีคนเห็นเขาทำตัวเล่าๆเลยสงสัยกัน
ถ้าไม่มีหลักฐานก็อย่าไปเชื่ออะไรแบบนั้นสิ
เออใช่ใช่
อุ้ยเงินใครเนี่ยหรือว่าเป็นเงินเราเมื่อเช้า นึกว่าจะไม่ได้กินขนมซะแล้วเย่ดีใจจังเราซื้อขนมดีกว่า
ทำไมช่วงนี้ฟอร์ดทำตัวลับๆล่อๆจังเธอว่าไหม
ใช่เมื่อกี้ก็แอบเข้าห้องคนอื่นต้องไปทำอะไรไม่ดีแน่ๆเลย
เดี๋ยวนี้ของยังหายอยู่สงสัยฟอร์ดเอาไปแน่ๆเลย
นี่ตังแซกนี่เมื่อกี้เห็นแซกเดินผ่านทางนี้อยู่เดี๋ยวเอาไปคืนแซกดีกว่า
ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไร ของของคนอื่นเราไม่เอามาเป็นของตนเองหรอก
ฟอร์ดทำอะไรอ่ะขโมยของเหรอ
เปล่า เราไม่ได้ขโมยหรอก เราเอามาคืน
ใช่ฟอร์ดเงินมาคืนเราถ้าไม่มีฟอร์ดเราไม่ได้กินขนมแน่ ขอบคุณนะฟอร์ด
อ้าวเอาตังค์มาคืนเหรอ เรานึกว่าเธอมาขโมยของ
ทำไมพวกนายถึงคิดว่าเราเป็นขโมย
ก็นายชอบทำตัวลับๆล่อๆดิ ก็นายชอบหายตัวไปแล้วเข้าออกห้องอื่น แล้วของก็ยังหายอีก
พวกเราก็เลยสงสัยนายไง
ตอนที่เราไปห้องน้ำเราเจอของตกนี่ เราก็เลยเอามาคืนเจ้าของไง
งั้นเราขอโทษที่เข้าใจนายผิดนะ
เราด้วย
ไม่เป็นไร ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนะ
เห็นไหมฟอร์ดไม่ได้ไปขโมย อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆสิถ้ายังไม่มีหลักฐาน
คราวหลังเราจะไม่เชื่อคนง่ายแบบนี้อีกแล้ว
เออเราด้วย
ปะเราไปซื้อขนมกันดีกว่า
ลบไปก่อนละ
เฮ้ย ตังค์ใครเนี่ย
เราเอาไปซื้อขนมดีไหม
นี่ไม่ใช่เงินเรา เราควรเอาไปคืนเจ้าของนะ งั้นเราเอาไปให้ครูเพื่อตามหาเจ้าของดีกว่าไหม ไป เราเอาไปให้ครูกัน
เออ